ระดับคิงโคยังน็อตหลุดเลยนะครับบอกว่าแอนโทนีเดอะหมุนของแมนยูเนี่ยคือบอลฉายเดียวไม่สนเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับเล่นบอลล่าสุดทางด้านของแอนดี้โคตำนานกองหน้าของแมนยูออกโรงวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของเดอะหมุนนะครับแอนโทนีซึ่งน่าผิดหวังอีกครั้งหลังจากทีมเปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิลตกรอบคาราบาวครับ ดาวเตะวัย 23 ปีอย่างแอนโทนีถูกคาดหวังไว้สูงนะครับหลังย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมค่าตัว 85 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วยังก็ตามต้องบอกว่าแนวรุกชาวบราซิเลียนอย่างแอนโทนีต้องดิ้นรนในการสร้าง Impact และตอนนี้เขายิงประตูไม่ได้เป็นเกมที่ 10 ติดต่อกันรวมทุกรายการแล้วนะครับทางด้านของโคยอมรับว่าถ้าเป็นไปได้เขาไม่อยากเป็นเพื่อนร่วมทีมกับแอนโทนีเลยนะครับเขาได้พูดผ่าน Sky Sport เขาบอกว่า เขาคงทำให้ผมเป็นบ้าแน่นอนเขาเป็นพวกบอลฉายเดี่ยวอ่ะเราทุกคนรู้ดีว่าเขาเล่นเป็นแต่เท้าซ้ายอย่างเดียวและจะไม่มีทางแต่งบอลเข้าขวาเพราะงั้นหากคุณเป็นกองหน้าตัวเป้าที่เตรียมวิ่งเข้าชาร์จ คุณจะรู้ว่าไม่มีวันที่บอลจะไปถึงคุณอย่างแน่นอน ผมมองแบบนั้นเขายิงประตูหรือสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ไม่มากพอคุณลองมองและคิดดูสิว่าเขามอบอะไรให้คุณบ้าง พวกเขาใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อดึงแอนโทนีมาร่วมทีมและผู้จัดการทีมก็ยังคงสนับสนุนเขาอยู่นะโอ้โห อันนี้คือสิ่งที่แอนดี้โคครับสับแอนโทนีเดอะหมุนเลสเทสเลยนะครับบอกว่าไอ้นักเตะคนนี้มันเป็นบอลฉายเดี่ยวนะล็อกเข้าซ้ายอย่างเดียวแต่งบอลเข้าขวาไม่ได้แล้วแบบนี้เพื่อนร่วมทีมก็โอ้โหหายากนะว่าใครจะวิ่งเข้าชาร์จแล้วจะเปิดบอลให้มันเป็นไปไม่ได้นะครับช่วงแรกมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มการเล่นของเดอะหมุนแอนโทนีก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม